อยู่แต่ว่าเป็นตัวเดินเกมที่ดีแล้วปีโนกำลังจะโดนซ้ำโดย RRQ Athena จีนายได้ kill มาครับ
โอ้โหนี่ครับยิงโหดเหมือนโกรธเมียจริงเกมนี้ผู้ชมครับจัดไปแล้วผู้ชมครับ
อุ้ยตัดสินใจเดินเลย เดินเลย no smoke ฮะ
ครับ
เดินเลย no smoke แล้วลีออนเพ ลีออนเพหนีมาโดนยิงมาเจ็บเจ็บหนักแล้วลาก scope มาไม่ได้ลากมาล่างตัวหลังตัวหลังพบพบยังไงพบจะน็อกแล้วโดนจีนาย headshot ใส่พบได้ก่อนแล้วเก็บได้ไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห RRQ Athena ช็อตนี้ครับพี่ดิว
ดู อุ้ยแล้วเคาะใส่เคาะใส่เคาะใส่อี้ครับจีนายไปเคาะใส่ก็ดาดเพราะมึงอะ
แต่มุมนี้จีนายยิงฟรีใส่ยังกุ้งยังกุ้งยังไงไวจีคอยสแปมไป
โอ้
damage ติดไปสามนัดขอนัดอีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งค่อยๆสแปมไป damage ด้านขวามาช่วยยิงแล้วสุดท้ายช้าแล้วครับพี่ดิวครับ
เขาส่งเข้ามาที่มาทางฝั่งตัวดีทูอีกับเจ็ดวิครับมุมใกล้นี้ครับยังเคาะอยู่นี่จีนาย
RRQ Athena ได้ยินเสียงปืนหันกระบอกมาสามกระบอกดูยัดทางด้าน RRQ Athena และยิงกดหลังทางทีมทีเกตและซัตซี่ได้มาเป็นไอช็อตน็อกดาวน์ลงไปจีนายขึ้นมาจะตาโมและทาก้าโดนเก็บจากหลุยไปลักซี่เก็บอีกหนึ่งคนเป็นซูไฮจังหวะนี้เออร์นี่ขึ้นมายิงทางด้านบล็อกเกมมิ่งสเปรย์คือข้ามมาดีทีตัดน็อกได้ก่อนหนึ่งครับ
โอ้ตัดภาพมาตรงนี้ผู้ชมครับทางฝั่งแม่ทอยครับไปน็อกซัที่ได้เหมือนกันแล้วสุดท้ายตรงนี้ซีเคทหมดทีมจบอันดับเก้าผู้ชมครับโดนยิงคอร์สข้ามมาจากทางฝั่งของตัวนี่กดใส่บล็อกเกมมิ่งล้มหนึ่งล้มสอง
โอ้ได้มาฮะตรงนี้ดี
โอ้โหเราพี
ทูอี
ที อาร์ ไปเจอ RRQ งัดพังเหมือนกันครับ พี ที อาร์ เล่เลี่ยตรงนี้ครับ
โอ้สวยฮะสวยงามครับแล้วซูปเจ็ดสิบเจ็ดได้ที่ที่บวกกันค่อนข้างช้าแต่มาอีกแล้วครับผมผ่านทางนี้ครับมาติน
โอ้โห โอ้โห โอ้โหลายนี้ผู้ชมครับแล้วหวยก้าครับไปยิงซ้ำไม่ใช่ออกเกมแล้วดูคือสกอร์จากมาตินรับไหมมาตินลากตรงนี้มาไปโดนดีทูอีตรงนี้หนึ่งชุดสองชุดตั้งปืนแล้วสะบัด
เอาไหม เฮ้ยดีทูอี ยางแตก ยางแตกครับพี่ดิว
ต้องจริงนะมุมนี้เออนี่โดนอีกหนึ่งชุดจากมาตินลากตามโอ้ยโอ้ยเบาได้เบา
ระเบิดย้อยไปแล้วบีสิบเอ็ด headshot ใส่ล็อกสกายล็อกสกี้ครับผม
อู้ ก็หมดอีกสองจำนวนในลูกตะกูนี้รถระเบิดโดนอยู่ไฮไตหนึ่งเลยนี่ครับไปน็อกลายเส้นได้
เอาละฮะไฟของ RRQ กับทางด้าน บี ที อาร์ แล้วละล็อกกี้ออกจากเกมไปโดยทางด้าน บี สิบเอ็ด และ ดี ทู อี ตัดไลเส้นด้วยและดูลีออนเพหันกลับมายิงไอช็อตออกจากเกมทีมซีเคจบในอันดับที่สิบสามครับ
อู้เราทางฝั่ง
ไปโผล่มายิงตัวไกลก่อนมาตินเอาทางด้านอื่นมาตินครับขออภัยมันเอ็กซเรย์ไกลๆแล้ว บี สิบเอ็ด ขึ้นมาเห็นยิงแล้วเป็นฮิลลาน็อกดาวน์ลงไปเหลือแค่คนเดียวครับท่านผู้ชมครับพี่ดิวครับ
อู้หลังเนินไกลสักครู่นี้เป็นซูรี่นู่นเลยผู้ชมครับจะดูครับว่า RRQ น่าจะเช็คเจอหรือเปล่า
อยู่แต่ว่าเป็นตัวเดินเกมที่ดีแล้วปีโนกำลังจะโดนซ้ำโดย
อู้
RRQ Athena จีนายได้ kill มาครับ
โอ้โหนี่ครับยิงโหดเหมือนโกรธเมียจริงเกมนี้ผู้ชมครับจัดไปแล้วผู้ชมครับ
อุ้ยตัดสินใจเดินเลย เดินเลย no smoke ฮะ
ครับ
เดินเลย no smoke แล้วลีออนเพ ลีออนเพหนีมาโดนยิงมาเจ็บเจ็บหนักแล้วลาก scope มาไม่ได้ลากมาล่างตัวหลังตัวหลังพบพบยังไงพบจะน็อกแล้วโดนจีนาย headshot ใส่พบได้ก่อนแล้วเก็บได้ไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห RRQ Athena ช็อตนี้ครับพี่ดิวโอ้โห
โอ้โหจังหวะการเดินเข้าใส่ทางฝั่งตัวออเรนจ์ซีจีจงคนนี้พังเหมือนกันสุดท้าย
ครับ
ครับผมเว้นแต่ว่าก็ดาดเอาจะจัดตอนนี้นะต้องดูเนี่ยเนี่ยดูครับคือประกบมาจากเบียร์กดใส่ก็ดาดตอนนี้โอ้โหเจ็บทั้งคู่สุดท้ายเกมนี้ไม่พลาดครับโอ้โหแบบเบียร์ขึ้นมาจ่วงนี้แล้วสุดท้ายยังไงดีสเปซใส่ตรงนี้ลายเส้นจบไหมเรียบร้อยครับ
อืม
อะไรเนี่ย เราดูครับบาดาราจะออกแล้วบาดาราตรงนี้มาแล้วขับผ่านมาที่ทูอีท
โอ้รอดรอดฮะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยรอดครับผม
เฮ้ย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  โอ้ ย โอ้โหใจหายใจคว่ำตรงนี้ผู้ชม
แล้วเบียร์เป็ดคูณสามจังหวะนี้เจ็บหนักมากเหลือสามสิบต้องหนีไปก่อนครับนิกโอ้โหเกือบไปเหมือนจะเดินเข้ามาแล้ว RRQ เข้ามาเคมก่อนครับจะเอาคิวให้ได้ครับผมด้านขวาเออร์นี่ฉีกออกมาวิสิเวตไล่สเปย์มาจังหวะนี้ติดประตูอยู่แต่สุดท้ายเป็นดีวีน็อกดาวน์ลงไปก่อนตรงนี้มา
อุ้ย
trade ไว้ทันอีกหนึ่งคนเป็นอูไฮน็อกไปอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้แล้วเบียร์สิบเอ็ดครับไปยิงไอ้ช็อตแล้วมันสุดท้ายยังหาอีกคนนึงไม่เจอเหลือแมททอยไม่รู้ไปอยู่ไหนตรงนี้ผู้ชมฮะ
เอาแล้ว จี ไนน์ ดันมาใส่ม็อบทีมนะมีดูดีจีขวามาแล้วเจองูจังหวะนี้ จี ไนน์ น็อกลงไปก่อนจากเจซี่แต่ว่าเลนสกี้ก็เจ็บหนักมากแล้วเพโซนเอาเวมอสจากเกมไปจังหวะนี้ดีอีด้านซ้ายมีทีจีสามโดนน็อกจากวีกอแล้วสเปย์มาดีทูอีได้ไหมพีไฟมาโอนิกจบในอันดับที่สิบเอ็ดแล้วมันรับไปชนเคฟนั่นเองครับ
โอ้แล้วเจ็กซี่ครับไปยิงจีไนออกเกมมาตอนนี้ยังหาทางฝั่งตัวเลสกี้กับม็อบไม่เจอตรงนี้ซาโบเลสโบอยู่หลังสุดท้ายวิ่งอยู่ด้านหน้ามีเบียร์สิบเอ็ดเกินนี่ซาโบยังไม่จบสุดท้ายเจอไหมเรียบร้อยจมครับเป็นคิวของอาคิวชนะครับโอ้โหบอกเลยว่ามาสี่ครับจ่ายไปหนึ่งนั่นเอง
ลุกขึ้นมาแล้วระเบิดไปที่สโมจังหวะนี้พีไฟพีไฟ damage ติดไปเรียบร้อยครับผม RRQ Athena ครับ
จังหวะนี้ของเบียร์สิบเอ็ด
จะทำให้ทางด้านเลเดเลียนเข้าง่ายขึ้นถ้ามาตัดกันก่อนแล้วบีสิบเอ็ดยิงสเปย์มาจังหวะนี้ได้หนึ่งก่อนบีสิบเอ็ดกำลังจะเก็บ double kill บีสิบเอ็ดจูมาจังหวะนี้เรามาปาด double kill ของบีสิบเอ็ดเลยครับแม่
โอ้โหหนึ่งต่อสองไม่ถือว่ารู้ผู้ชม
อาเอรอฟครับผมตัดมาที่กอดดาดโดนหลงมาแล้วน้องบีมโดนยิงแล้วจากบีสิบเอ็ดจังหวะนี้น้องบีมกำลังจะน็อกดาวน์เขานี้ฮะเขาฝั่งนี้ไม่อะไรเออร์นี่สเปย์มาไอรอนไซจังหวะนี้ตัดพีเมได้ก่อนครับ
อู้เราจะซ้ำตรงนี้พี่เมย์ยังโดนอยู่แล้วลูกโหรับไปหนึ่งชุดครับหายไปหนึ่งคนนะวอลเกมมิ่งสุดท้ายบอยโฮยก้าโดนครึ่งหนึ่ง โอ้ขอเคมต่อทีแล้วลูกนี้เบียร์เก็บพีรัตออกเกมสุดท้ายครับกลายไปสองต่อสี่
สองต่อสี่ฮะยังไงฮะจีนายวิ่งเข้ามาโดนเบิร์ดโดนระเบิดดักไว้โดนพีไฟดักเช่นเดียวกัน แล้วดูฮะซันลี่ซันลี่มุมนี้แล้วเป็นทางด้านเออร์นี่ปิดทางด้านบอยก้าน็อกดาวน์ลงไปแล้วมายาอีกหนึ่งคนเรียบร้อยผม RRQ Athena ส่งทางด้าน บี ซี อาร์ มาเลเซียจบในอันดับที่สิบสี่ครับพอตัดผมแล้วรู้สึกว่าเด็กขึ้นนะครับดูเด็กขึ้นนะฮะ
ครับผม
แต่ว่า skill การยิงยังคงเหมือนเดิมนะครับ RRQ Athena ครับเป็นผู้เล่นชุดเดิมตั้งแต่วันแรกครับผม ดี ทู อี จี ไนน์ เออร์นี่แล้วก็ บี สิบเอ็ด ครับ
ท่านผู้ชมครับเปิดก่อนด้วย
วิ่งออกไม่ได้ต้องขึ้น buggy เท่านั้นตัดสินใจเข้าบ้านไหมฮะบิวบิว บิวบิว ที พี พี ดูอยู่ว่าเพื่อนไม่อยู่ละแวกนี้ด้วยครับสำหรับทีมซีเคท
โอ้แล้วสโมกปิด สโมกปิดซ้ายปิดขวายังวิววิวเตรียมออกเลยหรือเปล่าตัว อ่าคิดดูครับเข้ามาบีสิบเอ็ดครับ
เอาเข้ามา trade กันแบบนี้ถือว่าดีแต่ว่าบีสิบเอ็ดวิ่งเข้ามาแล้วโดนเขาปาดมาจังหวะนี้มาช่วยไว้ทันและ headshot ใส่บิวบิวออกจากเกมไปจีนายเก็บงานครับผมโอ้โห
โอ้โหแล้วปัญหานี่ครับตัวเพิ่งมาทางฝั่งซีเคอีกหนึ่งคนแล้วตัวดีไซน์ถอยกลับทันทีครับเมื่อบีบิวตายนี่ครับพีวาย
move ที่ไกลที่สุดเป็นผู้เล่นที่ move ที่ไกลที่สุดในการสรุปผลในเกมนี้นะครับ
ครับ
RRQ Athena ยังไม่ตัดสินใจ move ออกครับหลังจากวงยังอยู่กับพวกเขาครับ RRQ Athena ครับพี่ดิว
โอ้แล้วตรงนี้ครับ RRQ ยังตั้งโซนแล้วอยู่ด้านหลังมีซีนายรอ cover เดี๋ยวมูนี้อันนี้ชุบเพื่อนขึ้นมายังเล่นต่อได้บิสเมแล้วเจไนครับไปน็อกโลกีได้เหมือนกัน
เอาละสวนขึ้นมาได้เหมือนกันแล้วเอิร์นี่ตัดสินใจชูเพื่อนให้จีนาย cover ด้านหลังแล้วระเบิดย้อยๆไปแบบนี้ไม่น่าถึงครับมี smoke บังด้านหน้าอยู่แล้วขึ้นมาได้อีกหนึ่งคนเบียร์สิบเอ็ดโดนหลังแตกแต่ว่า timing แย่พอสมควรนะเวยก้าแล้ววิ่งมาชิดแล้วครับผมชิดแล้วยังไงต่อออกขวามาปาดมุมนี้เบียร์สิบเอ็ดวิ่งไปจุกจุกมารอจังหวะ reload reload มาแล้วเบียร์สิบเอ็ดปาดมาจังหวะนี้แต่เขาดีกว่าเวยก้าตัดน้องดีดีวีได้อีกหนึ่งคนแล้วหลุยโดนน็อกขึ้นมาจากจีนาย
แล้วมุมนี้ครับจีนายยังออฟอยู่นอกบ้านปัญหาคือมันแน่นสุดท้ายหวยก้าหนึ่งต่อหนึ่งกับเอิร์นี่หวยก้ากับเอิร์นี่แล้วโอ้โหหวยก้าผู้ชมครับพันปาดขวามาเจอนี่พอดีสุดท้ายจีนายไปเล่นนอกบ้านตรงนี้จบหรือเปล่าครับหนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้อยู่จีนายเคเพื่อนไหม
จีนายฮะจีนายจะชุบเพื่อนก่อนไหมตัดสินใจชุบเบียร์สิบเอ็ดขึ้นมาครับแต่ว่า phase ต่อไปกำลังจะบีบอีกสิบวินาทีฮะถ้ากับว่าต้องมีการเคลียร์ตรงนี้ครับพี่ดิว
ถูกต้องครับตรงนี้บอยหวยก้าเองก็ต้องเหลือหนึ่งคนแล้วดูครับพยายามหาจีนายอยู่สุดท้ายขาดมาชุดนอกบ้านครับจีนายเดินหรือเปล่าจีนายเดินไหมขึ้นรถตรงนี้เบียร์ยังปั๊มยาอยู่มีเวลาหรือเปล่าแล้วพี่เมย์ออกมา spot ว่าเพื่อนมันขึ้นรถเพื่อนแล้วโอ้โหออกมาเก็บตรงนี้ครับ bad timing ไม่เรียบร้อยผู้ชมครับอาร์คิว
เอาตัดสินใจฮะเดินเคลียร์ดีกว่าครับจะได้ออกไปถนัดถนัดแล้วจีนายตัดสินใจขึ้นรถมาเบียร์สิบเอ็ดขึ้นไม่ทันจีนายไปก่อนแล้วเบียร์สิบเอ็ดทิ้งไว้มุมนี้โดนลุมเบียร์สิบเอ็ดโดนปาดมาตรงนี้โลกิสู้ไม่ไหวบูโซนเจ็บด้วยแล้วเบียร์สิบเอ็ดน็อกดาวน์ลงไปเช่นเดียวกันครับผม
โอ้โหตัดสินใจเอาตัวเองมาทิ้งตรงนี้แล้วดูครับเพื่อถูกเวลาหวยก้าแล้วหวยก้าตามเข้าวงมาสุดท้าย ต้องเข้าวงตามเพื่อนมาแล้วตรงนี้ตรงนี้แล้วจีนายไปดักรออยู่แล้วผู้ชมครับ
เอาจีนายต้องพยายามบรรจงให้ฮวยก้าตกรถแต่ว่าฮวยก้าขยับเข้ามาได้ฮะจีนายไทสโมกปิดตัวเองไปก่อนด้านหน้ายูดูแกงครบสี่ครับโอ้โหมีการยิงกันเกิดขึ้นแล้วจีนายแลกกันไปแลกกันไปแล้วจีนายได้เฟโดมาก่อนครับผมแต่ว่าสุดท้ายโดนระเบิดของฮวยก้ามาแจมเฉยเลย
โอ้โหอีหยังวะหวยก้าผู้ชมครับตัดภาพมามุมนี้ครับโอ้ RRQ ครับอยู่ตรงบ้านสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอ่า
เกมนี้ต้องมาได้แล้วนะ มาดูคะแนน real time กันตอนนี้ครับยูดูแก๊งสองร้อยยี่สิบแปดคะแนนครับ RRQ หนึ่งร้อยหกสิบหกครับผม
เกียรติจากมาเลเซียมากๆครับสิบกับสิบสองแล้วดูหนึ่งชุดตรงนี้จากอันนี้กดไปหนึ่งศพครับไปทางฝั่งตัวซาโบร โอ้โหต้อง comeback เกมนี้ครับ RRQ ชนะจบแล้วดูครับเออร์ดี้ครับมาดานตรงนี้ซาโบไม่น่ารอดหรือเปล่าที่ผู้ชมครับแล้วดูในลูกนี้จากโนโมซี่โยนขึ้นไปบนเนินด้านหลังมี RRQ อันนี้ไม่โดนครับเบาไปนิดนึงแล้วดูครับ ต้องดูว่า RRQ นี้ได้แล้วถอยหรือเปล่านะครับ แล้วลากตามไปบีเอสเอ็กดเซซี่ยังกดไม่ลงคุณผู้ชมครับโอ้แล้วดูครับ option ข้างน้อยครับ ยาเยอะก็ไม่ค่อยมีต้องไงดีครับถอยไหม โอ้โหการฟาร์มเร็วหรือการไม่มีที่ฟาร์มผู้ชมครับอย่าลืมว่าสามเหลี่ยมตรงนี้ครับม็อบลงทับ ไปน่าน ทางฝั่งของตัว บี ที อาร์ ลงทับ
ไม่มี เค โอ จี กับ RRQ เลย เลยครับ
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนเลยเหรอ
ไม่เอาเพื่อนเลย นะครับผม
อุ้ย โกโลก้าครับ บี ที อาร์ ล้อมลงมาตัด
RRQ
ใช่
เฮ้ย
โอ้
ดูครับ วาย จี move ขวาอ้อมล่างไปเลย ถือว่าการ move วันนี้เฉียบมากๆฮะ
ถูกต้องเกมนี้วันนี้บอกเลยว่า วาย จี ครับไม่เอาใครทั้งสิ้นครับวันนี้ได้เป็นทีม
กูถ้าเขาทำแบบนี้ตั้งแต่วันแรกนะ
จบแล้วตอนนี้
เอาแล้วจีนายโดนเปิดน็อกจากบอยก้าเอาฮะแบบนี้ไม่ดีต่อ RRQ Athena เลยครับ เฮ้ย
โอ้โหตามมาหลอกเราด้วยครับดีอีต้องเข้าไป retake เพื่อดูมุมนี้ครับยังพอหลบได้ครับผู้ชมครับ แต่อย่าเปิดข้างมากเพราะทางฝั่งตัวซูรี่ในเมืองเนี่ยรอแจอยู่เหมือนกันนะที่วิลล่าครับผู้ชมครับ
ใช่ครับเอาแล้วครับ แบบนี้ stick together แล้วครับ RRQ Athena
ครับ
เบียร์สิบเอ็ดกับเออร์นี่ครับผม ต้องชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนครับสำหรับทางด้าน ดี ทู อี โอ้ดูฮะ ดูหน้าครับ โอ้โห ตัดมาที่เออร์นี่ครับ พยายามโฟกัสให้เพื่อนครับ
โอ้โหแล้ว คีรัตชมครับคุณเฟรมคนนี้แฟงออกซ้ายไปแล้ว
จะปิดฮะ
อูรัตด้านล่างอันนี้มุมซ้าย
เออร์นี่เออร์นี่จะปิดซ้ายซ้ายโผล่เออร์นี่โดดโอ้เรียบร้อยเลยเออร์นี่น็อกไปอีกหนึ่งคน
ไปโดดโอ้โห จังหวะโดดเทตัวนี้ก็ต้องดูเบียร์จงครับมุมคอส
เดียโดนยิงหลังโอ้โหงานเข้าเลยครับ
แล้วเบียร์โดนหลัง
RRQ Athena ในเกมนี้เหลือแค่สองคนครับผม ช็อกแล้วครับแบบนี้ ดี ทู อี โล่งเห็น ดี ทู อี กำลังจะไปอีกหนึ่ง ดี ทู อี หลบก่อนแล้วโดนยิงปาดมาจากทางด้าน จี ไน เอาเลยครับถือว่าช่วยแล้วเกมออกจากเกมไปโดย ดี ทู อี ครับ
แต่ระวังทางฝั่งของตัวซุลลี่ขึ้นมาแล้วซุลลี่ล่างตรงนี้อาล็อกไปสามมาคิวชนะครับวิกฤตของจริงครับหรือว่าวันนี้จะเป็นเกมของ
โอ้โห
เค โอ จี และบอยก้าเข้ามาทำตามเกมอย่างเร็วตรงนี้จีนายด้านหน้า
เห็น เฮ้ยแล้วยิงใส่ จี ไน โดนไปมาสี่สิบ damage จี ไน โดนลุมสอง จี ไน วัดมา จี ไน ไม่รอดผม RRQ Athena จบในอันดับที่สิบห้าไปปิดฉากการไปต่อในเวิลด์ลีกครับ